ออกมาในภูเขาแล้วจ้ะ เบิ่งภูเขา โยนัส โยนัส Kom ihåg vi var i den väg skogen เคยขึ้นไปเก็บเห็ดพะนะพี่น้องเทิงหั้น ขึ้นไปเห็ดกะเจ้าเปาะแต่แปะบ่ดอกใหญ่ดอก บางคนมันเจ็บหลาย มันอยู่ในจังหวัด พวกเจ้าบ่อยากไปป่าไกลๆเขาเจ้าก็มาเก็บเห็ด เข้าเมืองเข้าบ้านพี่น้องเข้าบ้าน นี่ก็เป็นถนน นี่ก็เป็นถนนเข้าไปในหมู่บ้านหนึ่ง อันนี้ก็สิลัดป่าไปบ้านเจ้าของ ลัดสนามนี่ล่ะ สนามอันนี้พวกกัน สมอเรีย ประเภทสมอเรีย พวกเด็กน้อยหรือวัยรุ่นก็จะเตะฟุตบอล เนี่ย เป็นสนามฟุตบอลสมอเรีย เนี่ยก็เจ้าอยู่นี่แหละจ้ะ ตึกนี่ ส่วนมากอยู่ตึกนี่กันหมด เป็นครอบครัว ชมดอกไม้ ดอกเหลืองๆ อยากเอาไปปลูกในบ้านเนาะ แต่ว่าแพร่ดีดี นี่โรงงาน โรงงานขนมปัง เขาเจ้าเฮ็ดขนม ตึกนี่ อันนั้นมีแต่อพาร์ตเมนต์คนเช่าจ้ะ ตึกพวกต่างประเทศส่วนมากมีคนต่างประเทศเช่า แห้ง เห็ดก็บ่เกิด เดี๋ยวมื้อแลงค่ำๆจักหน่อยก่อน สิขี่รถเข้าป่าอยู่พี่น้อง ไปหาเบิ่งในป่าที่ว่า หาเที่ยมันชุ่ม หาเที่ยมันเกิด ก็ไปเข้าไปเบิ่งหาดูผลไม้นำแหน่ นี่ผ่าน ผ่านหลังมัน หม้องนั้นเขาว่าเออโรงงานเฮ็ดขนม ทำขนมปัง หลัง ข้างหน้าก็สิเป็นโรงเรียนเด็กน้อย กับร้านค้ากับเข้าไปในตัวจังหวัด โอ้ยเป็นแห้งๆแห้งๆคือบ้านเฮาเนาะเห็นไหมย่างก็บ่หันหน้าจักเที่ยโยนัส ทิตาบรา <laughs> ฮ้อนคันมีลมก็ว่อยๆบัดเย็นดีดีสิไปโดดน้ำอยู่มื้อนี้คันมีโอกะบอดะ
Vill du?
<laughs> อะไร
Jag tror, jag tror inte du vill det.
ฮะ
Jag tror inte du skulle vilja bada.
ดูอะ
Du?
อยู่เดี๋ยวว่าบ้ามนึง
Ja, men inte va?
ฮะ
Kallt i vattnet.
ไหนโคคาโคล่าจักหน่อยก็ถึงบ้านแล้วจ้ะย่างประมาณพอดีละรวมมาแปดนาทีก็ถึงบ้านพอดีโอ้ยฟ้าวกลับบ้านแล้วก็สิฟ้าวไปเบิ่งคลิปเบิ่งอันไลฟ์สดข้อยพลาดไลฟ์สดหลายชั่วโมงแล้วนี่เขาเจ้าไลฟ์สดตั้งแต่มื้อเช้าวันนี้แต่ว่าก็ซื้อบัตรบัตรอันบัตรไลฟ์สดไว้อยู่ก็สิสบายสบายจักหน่อยเปิดเบิ่งยามใดก็ได้ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้ออย่าข้ามเด้อจ้าให้ได้อันสร้างรายได้ไวๆเด้อพี่น้องขอมาฝากติดตามแน่ฝากช่องแน่ฝากช่องน้อยๆแน่เด้อค่ะคลิปอันอันช่องนี้ก็บ่มีหยังดอกจักหน่อยก็เข้าฤดูเก็บผลไม้อันฤดูเก็บเห็ดก็สิถ่ายมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ข้ามไปทางซ้ายมือก็แม่นไปบ้าน ทางทางขวาก็สิไปทางในเมือง ได้สามแยกแล้ว แต่สิให้ย่างลัดป่าไปนี่ มา ข้อยย่างลัดตรงนี้ ข้อยบ่ไปหั้น สิพาเบิ่งแอปเปิลน้อยมีบ่ มีไหมนี่ Kommun också นะอยู่นะdet här. Kom ihåg att en hud
Ja.
gammal hud. Så
Ja.
precis vi flyttar in i huset.
Ja.
Den var เบิ่งแอปเปิลแอปเปิลอยู่นะ
Ja.
แอปเปิลจ้าพี่น้องคันแม่นบ้านเฮาก็บักสีดาเนาะ นำป่านำที่ว่างๆเอ้ย จั่งซี้ก็ได้ นั่น ต้นแอปเปิลหลายต้น หนึ่งต้นสองต้น สามต้น ต้นแอปเปิล ที่นี่มันที่ของรัฐบาล สอดแล้ว เลี้ยวเข้าในหมู่บ้านแล้วจ้า ใกล้ก็ใกล้ฮอดเรือนแล้วพี่น้อง นี่ล่ะซอยเข้าเรือนก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณครับแม่โยนัสนี่ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
กดไลค์กดแชร์ ใส่เด้อ
กดไลค์กดแชร์
ให้แน่เด้อ
ให้นี่เด้อ
เออ ขอบคุณค่ะ